ช่วงนี้หนาวคักเด้อสำหรับยายเพ็ญ <laughs> ยายเพ็ญหนาวนะคะสิบสามองศาแต่ว่ายายเพ็ญก็หนาวหนาวรู้สึกว่าหนาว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 เด้อพี่น้องเด้อ หนาวหนาวตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้ว <coughs> แต่ก็ยังเอาอากาศคือเก่าเนาะ ขณะนี้หนึ่งทุ่มอืม หนึ่งทุ่มเยอรมันพี่น้อง บรรยากาศก็ยังดีๆอยู่เด้ บรรยากาศตอนนี้ดีมากอากาศปกติไม่มีลมอือฮึ ถ้ามีลมก็สิหนาวคักนั่นล่ะพี่น้อง อือฮึ คลิปนี้ก็อยากจะพูดเรื่องโอ้ยเห็ดตัวนี้ อือฮึ เว้าบ่ทันแล้วคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเว้าเรื่องอัน พูดเรื่อง เรื่องเก่า ยายเพ็ญ อยากเผือกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง จั่งใดก็บ่พ้นเรื่อง เงินหมื่น ข่าวเรื่องเงินหมื่นเยอรมันคือเก่าพี่น้องอือฮึ ไม่รู้ข่าวไปถึงไหนแล้วเนาะใครได้ข่าวไปถึงไหนแล้วบอกยายเพ็ญด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดได้ข่าวไปถึงไสแล้ว ยายเพ็ญได้ข่าวแต่มาว่าที่ว่า หมู่กันฝากเงิน อ่า หนึ่งหมื่นยูโรน่ะแหมแล้วก็มันหายนั่นนะพี่น้อง ถ้ามันหายจริงๆก็โอ้ยแต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ขอให้จับคนที่ขโมยให้ได้เร็วๆเนาะพี่น้อง อือฮึ หายก็คือหายนั่นแหละจังใดเนาะ ก็ไม่มีใครอยากให้หายหรอกเนาะพี่น้อง ยายเพ็ญคิดว่านะ หายก็คือหายคงไม่มีใครอยากให้หายแต่ก็อยากให้ ถ้าไปแจ้งความถ้าอะไรอย่างนี้ก็ขอให้ตำรวจ ทำงานเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้ทุกคนได้ อยากให้เจ้าของเงินก็ได้เงินคืนเร็วๆจังซี่น่ะนะพี่น้องแต่ว่ามันก็เป็นบทเรียนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เงินตำมักหลายพี่น้อง ทำไมไม่ฝากเลยฝาก อันทางธนาคารฝากฝากผ่านธนาคารหรือฝากผ่านอีหยังนะ ที่เขาบริการรับส่งเงินน่ะนะหรือฝากผ่านแอปผ่านหยังก็ได้ตัวหรือจังใด หรือกลัวจะโดนหักหรือว่าจังซี่ กลัวจะโดนหักบ่คิดพอว่ามันสิเสียติพี่น้อง เว้าก็เว้าตรงๆ ถึง ถึงแม้มันเป็นได้สองกรณีพี่น้อง ถึงแม้เว้าก็เว้าถึงมันบ่หาย ก็ ถ้าเป็นเงินยายเพ็ญเนี่ยยายเพ็ญก็สิบ่แน่ใจคือกันล่ะแบบว่า มันก็เป็นไปได้นะหายจริงๆหรือว่ามันหลงมันลืมไว้ตรงไหนหรือว่าบ่ได้เอาไปนำเลย เนาะพี่น้องแม่นบ่ล่ะเนาะ หรือว่า มันหายวางไว้ไสหาบ่ทันเห็นอยู่ตอนนี้อีหยังเป็นซั่นน่ะพี่น้องเนาะ คือก็เก็บของกลับเมืองไทยเนาะอาจสิบ่ได้ก็เอาไปนำติพี่น้องยายเพ็ญคิดไปในแง่ในแง่ดีอีกแง่หนึ่งจั่งซี้นะอาจสิหลงจั่งซี้นะหลงก็เลยลืม แล้วก็เลยคิดว่ามันหายที่เมืองไทยบ่หรือจั่งใดพี่น้องอืมคิดในทางที่ดีเนาะขอให้หาเจอแล้วกันเนาะแต่ยังไงก็ประสบการณ์นี้ขอให้เป็นบทบทเรียนที่ บทเรียนที่ราคาแพงสำหรับทุกๆคนสำหรับผู้หญิงไทยสำหรับคนที่มีเงินว่าซั่นเถาะพี่น้องอะอย่าไปฝากว่าจั่งใดก็อย่าฝากพี่น้องเงินมันบ่เข้าไผออกไผเงินมันบ่เข้าไผออกไผเงินไม่เข้าใครออกใครแม้แต่ครอบครัว แม้แต่เพื่อนแม้แต่ครอบครัว แม้แต่ลูกกับแม่ แม้แต่พี่กับน้อง แม้แต่ผัวกับเมียพี่น้องบ่ว่าตั้งแต่หมู่อืมเงินน้อยเงินหลายก็เงินมันบ่เข้าไผออกไผพี่น้องค่ะ ทุกคนนี้อยู่ก็เพื่อเงินอยากได้ก็อยากได้เงินทำทุกอย่างก็เพื่อเงินจบบ่